โอ้ยปวดขี้เหลือเกินโอเคคลิกที่ตรงนี้เหรออะไรอ่ะ อ๋อเบ่งไข่ไม่ออกโอเคต้องเอาไข่ออกมาครับทุกครับค่อยไข่มึงออกยากมากอ้อยโอเคโอ้โหออกพร้อมขี้โอ้โหคือออกยากออกเย็นมากนะครับไข่ค่อยๆออกโอเคค่อยๆดึงฮะทุกผู้ชมครับเฮ้ยดึงยากอยู่เนี่ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมเฮ้ยโอเคโอ้โห ไข่ออกพร้อมเฮ้ยอะไรอ่ะยุงกัดก้นเหรอยุงกัดก้นอ๋อเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ เดี๋ยวแก้มก้นหนีบยุงตายเฮ้ยโอ้ยคันหัวเหลือเกินเดี๋ยวเราส่องดิในหัวมีอะไรอ่ะอ๋อโอ้โหมีตัวบ้าตัวบอไม่ได้มีเห็บมีหมาเดี๋ยวเห็บหมาเฉยมีหนอนเลยต้องคอยดึงฮะท่านผู้ชมครับไม่ดึงยากจังวะค่อยๆดึงอึ๊บโอเคโอ้โหเกมนี้ชวนขนลุก อะไรเนี่ยทำไมภาพมันชวนสยดสยองจังวะท่านผู้ชมครับเฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรกัดเราปิงเออโอ้ยปิงกัดฉันเดี๋ยวต้องค่อยดึงปิงฮะโอ้โหเลือดซิบเลยบ้าเอ้ย โอ้โหเกินมากฮะทุกคนมันเกินมากเขาให้ดึงเอ้ยดึงดึงตรงนี้ดึงดึงเอ้ย เลือดซิบทุกที่เลยโอ้โห หนอนเต็มเฮ้ยอะไรอ่ะด่านที่5มีโจรกับคนถูกปล้นเนี่ยเราคลิกโจรดิต่อย <laughs> ต่อยก้นเด้อโอเคค่อยๆฮะ
Surprise, motherfucker.
โอ้โหแล้วเหล็กในมึงโคตรยาวไอ้บ้าค่อยๆจิ้มมันอะจิ้มไปจิ้มจิ้มจิ้มเอาอยู่ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหแม่งยากว่ะยากว่ะยากว่ะจิ้มไปเลยเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆค่อยๆเฮียโคตรเฮียเลย มึงจิ้มตรงก้นเลย เฮ้ยอะไรกินน้ำเหรออะไรอ่ะอ๋อโพรงจมูกมีเชื้อโรคโอเคต้องใช้สำลีนะทุกท่านครับต้องใช้สำลีเช็ดนะฮะค่อยขยับสำลีมาแล้วก็เช็ดไปเลยเช็ดเอ้ยทำลายแบคทีเรียแบคทีเรียเยอะมากนะฮะพวกแบบว่าแบคทีเรียอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะการออกมาเอ้ยเอ้ยโอ้โหยากจังวะค่อยๆค่อยๆอึ๊บโอเค เอาออกมาเสร็จแล้วยังไงต่ออ่ะกูต้องใส่เข้าปากเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเราต้องเอาออกมาให้หมดปะอ๋อเอาออกมาให้หมดนะครับแล้วก็ใส่ปากไปเลยฮะทุกคนนะครับผมเราต้องการกินนะ กินเหี้ยกินลูกอมเหรอลูกอมเข้าจมูกเหรอลูกอมหรือแบคทีเรียไม่เข้าใจแดกไปแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอยู่ในท้องแมวอ่ะค่อยๆค่อยๆดึงฮะทุกคนหนูโอ้โหซากหนูฮะโอ้โหเมาส์โอเคช่วยหนูออกมานะครับผม และอ้วกแตกเลยอ้าวชิบหายสมาร์ทโฟนตกโถส้วมโอ้โหต้องใช้มือหยิบ ต้องใช้มือหยิบโอ้เหมือนว่าเราต้องใช้มือนะครับในการหยิบมือถือออกมาทุกคน โอ้โห โอ้โหมือเลอะมือเลอะโอ้ my god โอ้ยค่อยๆดึงมา เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเบงอ๋ออะไรเนี่ยอะไรอ่ะเขาดึงเขาดึงมาใช่ไหมดึงมาดึงดึงค่อยๆดึงฮะทุกคนค่อยๆดึงค่อยๆดึงออกยากมากท้องผูกท้องผูก ค่อยๆเบ่ง อีกโอ้โหแม่งเยอะมากกี่ก้อนเนี่ยเอาอีก โอ้ยโล่งก้นเลยมาด่านต่อมาเฮ้ยเหมือนว่าไอ้นี่มันลืมใส่สมองว่ะทุกคนต้องคลิกที่สมองใช่ไหมคลิกที่สมองอ๋อ เดี๋ยวนะในหัวมี <laughs> ไอ้เหี้ยเลยเฮ้ยอะไรอันนี้คือต้องดึงเหรอดึงมาอ๋อตรงนี้ต้องดึงตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้ฮะทุกคนเปิดมาเปิดมาเปิดมาค่อยๆเปิดฮะแล้วก็เอาอุนจิออกไปเลยโอเคนะครับผมท่านผู้ชมครับมาแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเอาว่ะเราเป็นอัจฉริยะว่ะทุกคนเราเป็นอัจฉริยะในการประกอบสมองนะฮะได้ไหมได้ไหมได้แหละนะครับโอ้โหประกอบเข้าที่เนี่ยไอ้เหี้ยไม่เข้าที่เลยเอ้ยมึงอย่าหลุดออกจากกรอบอีกเขาล็อกเอาไปเอาไปใส่ไปได้วะได้ไหมได้แหละทุกคนได้ปะได้ปะได้ปะเออนี่ต้องทำไงอะอย่างงี้ปะโอ้เรียบร้อยครับผม <laughs> ฉลาดขึ้นว่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ1 บวก 1ได้3 what